โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม
ちょっくら手合わせするか。
AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว LUCCA หลังจากที่ได้ลองใช้งาน 1 วันนะครับ ว่าความรู้สึกกับตัวละครตัวนี้ ณตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ ก็สำหรับก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอตอบคำถามที่หลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุดก่อนเลยนะ นั่นก็คือ LUCCA ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ควรค่าแก่การเปิดหาหรือเปล่านะครับ
奴らの首をへし折ってやる。
หลังจากที่ผมได้ลองใช้งานมาหนึ่งวัน ผมก็ขอตอบเลยครับ จากความรู้สึกของผมล้วนๆนะอันนี้ LUCCA ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมว่าข้ามครับเพื่อนๆสำหรับคนที่เป็นสาย value นะครับ ตัวละครตัวนี้สามารถข้ามได้เลย ไม่ติดอะไรทั้งนั้นนะ และถ้าใครที่คันอยากจะสุ่มกาชาจริงๆเนี่ย นี่เลยครับเพื่อนๆ มีตู้น้องเทซี่อยู่ข้างๆนะครับสำหรับน้องเทซี่ถ้าเทียบกับตัวละครที่ออกมาในซีซั่นนี้ทุกตัวนะสำหรับผมผมคิดว่าเทซี่เนี่ยเป็นตัวละครที่ดีที่สุดในซีซั่นนี้ณขณะนี้เลยนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่คันก็จัดเทซี่ได้เลยนะ ส่วนใครที่มีเพชรจำกัดนะครับ หรือว่าเพชรเหลือไม่มากพอ ก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะครับ รออีกเพียงแค่ 2 สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวตัวละครต่อไปมันก็จะมาแล้วนะ และจากการคาดการณ์ที่หลาย ๆ คนเดากันตัวละครที่จะมาต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นฮอตกินนะครับ ซึ่งฮอตกินคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่อาจจะมีความสามารถค่อนข้างตึงเลยสำหรับตัวละครซีซั่นนี้นะ โอเค ก็สำหรับในส่วนของตัวละครตัวอื่นเอาไว้เท่านี้ก่อนละกัน เพราะคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปรีวิว LUCCA นะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ลองใช้ LUCCA มา 1 วันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ปลดถึงระดับเลเวล plus แล้วก็เครื่องรางเนี่ยผมก็มีขั้นสูงสุดแล้วนะครับ
ちょっくら手合わせするか。
เรียกได้ว่าเสริมทาง LUCCA เต็มๆนะ เพราะว่ามันช่วยลด damage ที่ LUCCA ได้รับลงนะครับอีก 25%แล้วก็เร่งเกจไม้ตายใน 15 วิแรกของการต่อสู้ได้อีกด้วยนะครับ มันก็จะทำให้ LUCCA เนี่ยสามารถใช้ไม้ตายได้ไวมากขึ้นกว่าเดิมนะ อาวุธประจำตัวผมอัพมาถึงเลเวล3นะครับ หรือว่าตีบวก10นะ อ๋อใช่แล้วก็ลืมแป๊บนึงนะ ขอแทรกนิดนึงครับ ในส่วนของใครที่เปิด LUCCA มาแล้ว แล้วพอใช้งานรู้สึกว่าไม่ work เนี่ย เพื่อนๆอย่าลืมนะ เรายังมีตั๋วที่สามารถสลับตัวละครระดับซีซั่นได้อยู่นะครับ โดยตั๋วสลับซีซั่นเกรด A เนี่ย มันก็จะมาวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวพลาดนะ มันยังมีทางเลือกสำรองให้เราสามารถเปลี่ยนได้อยู่นะครับสำหรับ LUCCA นะ และถ้าให้ผมแนะนำเพิ่มเนี่ย เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งรีบไปแลกเปลี่ยนกับซินแบดนะครับ ผมแนะนำว่าให้รอดูตัวละครเกรด A ถัดไปอีกหนึ่งตัวก่อนนะ เพราะไม่แน่ตัวละครเกรด A ถัดไปเนี่ยมันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าก็ได้นะครับ ก็กลับมาที่ลูก้ากันต่อนะครับสำหรับจุดเด่นของลูก้านะครับมีอะไรบ้างนะอย่างแรกเลยครับท่าไม้ตายสำหรับท่าไม้ตายลูก้าเนี่ยลูก้าจะสามารถลากศัตรูที่ล้วงแนวหลังฝั่งเรานะครับกลับไปที่ตำแหน่งที่ลูก้ายืนอยู่ตอนแรกได้เพื่อนๆที่สำคัญยังทำให้เป้าหมายที่อยู่รอบข้างนะครับติดสถานะ stun ได้อีกด้วยนะส่วนท่าที่2ลูก้าเขาก็จะสร้างโล่ให้กับตัวเขาเองได้นะครับเท่านั้นยังไม่พอสำหรับท่านี้นะครับนอกจากจะสร้างโล่ได้แล้วลูก้าเขายังจะทำการเอาไหล่นะครับกระแทกศัตรูนี่แบบนี้เลยครับ จะทำให้ศัตรูที่โดนกระแทกเนี่ยโดนขัดจังหวะนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ขัดจังหวะเขาบอกว่ามันจะสามารถขัดจังหวะการใช้ skill รวมไปถึงการโจมตีในปัจจุบันของตัวละครด้วยนะพูดง่ายๆก็คือถ้าตัวละครบางตัวที่มันแบบออก action นานๆเนี่ยสมมติเขากำลังง้างจะโจมตีใช่ป่ะครับแล้วเจอลูก้ากระแทกเข้าไปเนี่ยมันก็เหมือนกับตัวละครตัวนั้นเนี่ยมันก็จะเสียจังหวะโจมตีไปเลยอะไรแบบนั้นนะและนอกจากนี้ครับยังทำให้ศัตรูติดเอฟเฟกต์ debuff นะครับปลดอาวุธเป็นเวลา4วิด้วยครับสำหรับความสามารถในการปลดอาวุธนะครับก็คือศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีปกติได้นะแล้วก็ต่อมาท่าที่3นะครับสำหรับท่านี้ก็จะเป็นท่า buff นะครับจะทำให้ตัวลูก้าเนี่ยได้รับ damage ลดลงพร้อมกับทำการขจัด debuff และที่เด็ดของท่านี้ก็คือขณะที่ลูก้าติด CC หรือว่าสถานะควบคุมนะครับเขาก็ยังสามารถใช้ท่านี้ได้อยู่ดีนะส่วน passive Focus Hero ลูก้าจะสามารถเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดได้ถึง 29% ครับแล้วก็ต่อมาในส่วนของอาวุธประจำตัวนะครับความผูกพันที่ไม่สั่นคลอนลูก้าเขาจะคงสภาพท่วงท่าต่อสู้ที่แข็งแกร่งแล้วก็จะได้รับ buff สถานะมั่นคงในระหว่างการต่อสู้นะครับโดยความสามารถมั่นคงคือจะไม่ถูกงัดลอยขึ้นกลางอากาศถูกผลักให้ถอยหลังหรือถูกเคลื่อนย้ายโดยที่ไม่ตั้งใจได้นะครับพูดง่ายๆความสามารถของศัตรูนะครับไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามจะไม่สามารถขยับเขยื้อนลูก้าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเอรอนรวบนะครับผลักกระเด็น soren อะไรพวกนี้เนี่ยไม่มีผลกับลูก้าทั้งนั้นนะและด้วยความสามารถนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าลูก้าเป็นตัวแท้งแนวหน้านะครับที่ค่อนข้างพึ่งพาได้นะครับเพราะตัวแท้งอื่นๆหลายๆตัวเนี่ยบางทีโดนสถานะ CC ผลักนู่นผลักนี่นะครับพอรู้ตัวอีกทีเนี่ยมันก็ไปอยู่ข้าง map แล้วนะจากที่เราอยากจะให้เขามายืนแท้งเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเขาก็จะไม่สามารถแทงได้นะครับแต่ไม่ใช่กับลูก้าครับเพราะว่าลูก้าเนี่ยยืนอยู่ตรงไหนเรียกได้ว่าถ้าไม่ตายเนี่ยเขาก็จะยืนอยู่ตรงนั้นนะพันธมิตรที่อยู่ช่องด้านหลังที่ติดกับลูก้านะครับก็จะสามารถมอบโล่ให้กับลูก้า 220% ของพลังโจมตีได้นะครับส่วนลูก้า เขาก็จะ boost damage ให้กลับคืนด้วยอัตรา 5% นะก็ในส่วนของอัตรา boost damage ให้กับพวกพ้องเนี่ยบอกเลยว่าน้อยมากครับแต่สิ่งที่ลูก้าได้เนี่ยอันนี้ส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าโล่อันนี้เนี่ยมันสามารถช่วยให้ลูก้านะครับยืนต้นเกมได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะและยิ่งมา combo กับความสามารถ buff เรียกความกล้านะครับที่จะทำให้ damage ที่ได้รับลดลงอีก 25% มันจะยิ่งเป็นอะไรที่โคตรโกงเพราะว่าโล่เนี่ยมันจะแตกยากขึ้นกว่าเดิมมากเพื่อนๆส่วนขั้นที่2กับขั้นที่4เนี่ยมันก็จะเพิ่มความหนาของโล่นะครับสูงสุดจะอยู่ที่ 160% ของพลังโจมตีพวกพ้องนะ แต่ถ้าเพื่อนๆปลดถึงขั้นที่ 3 นะครับ ซึ่งขั้นที่ 3 หรือว่าเลเวล10เนี่ย ผมว่าโอเคแล้วสำหรับ LUCCA นะครับ เพราะถ้าเราวางตัวละคร support LUCCA อย่างน้อย 2 คนนะครับ เขาจะทำการขยายระยะของเอฟเฟกต์กระแทกไร้ปราณีนะครับ ให้มันส่งผลมากกว่าเดิม 1 ช่องครับ เนี่ยเป็น 1 ช่องโค้งนะ แต่ว่าไอ้ช่องโค้งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันโค้งยังไงนะครับ แต่เอาเป็นว่าเหมือนถ้าศัตรูมันยืนแนวหน้าใช่ป่ะแล้วตัวด้านหลังเนี่ยผมคิดว่าตัวข้างหลังตัวนั้นมันก็คือโดนด้วยนะครับ ส่วนสุดท้ายพลังเพิ่มพูน LUCCA จะฟื้นเลือด 15% ของพลังชีวิตได้ เมื่อไล่ buff เรียกความกล้านะครับก็สำหรับ LUCCA นะครับ ตัวละครตัวนี้เป็นก้อนเนื้อสายแท้งที่มี debuff ป่วนศัตรูนะครับ แล้วก็ยังสามารถช่วยเหลือพวกพ้องที่โดนล้วงจากศัตรูแนวหลังได้อีกด้วยนะครับ ข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดของตัวละครตัวนี้นะ จากที่ผมเห็นก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ยมันไม่มี damage เพื่อนๆ ไม่มี damage แบบไม่มี damage เลยนะ เพราะฉะนั้นทีมที่เราจะจัด LUCCA ลงไปเนี่ยเพื่อนๆต้องมั่นใจด้วยนะครับว่าสมาชิกคนอื่นของเราจะมี damage พอปิดทีมของฝ่ายตรงข้ามนะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆเอา LUCCA เนี่ยมาทดสอบด่าน AFK Stage กับ PVP ให้เพื่อนๆได้ดูนะ เพราะ LUCCA เนี่ยบอกเลยว่าน่าจะไม่ได้ใช้บอสแน่นอน ยกเว้นบอสตัวที่มันมีเงื่อนไขพิเศษนะครับ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ยยังไม่มีนะ ก็เดี๋ยวเรามาลอง AFK พรสวรรค์ซีซั่นสำหรับทีมที่ใช้ของ LUCCA เนี่ยเอาจริงถ้าจะใช้นะ ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นทีม Light Bearer 3เพื่อนๆเป็นทีมเร่ง spam ulti ไปเลยนะครับ โดยตัวละครที่ใส่เนี่ยก็จะมีเป็น LUCCA นะครับ แน่นอนโรวานนะครับ ส่วนอีก1สล็อตนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นทางเลือกครับ ตัวที่น่าสนใจนะ ส่วนตัวผมมองว่าคาซาดี้เพื่อนๆ หรือว่า temesia ก็ได้นะครับ เป็นแท้งที่เอาไปป่วนศัตรูได้ หรือจะเป็นลูเซียสก็ได้ครับ เพราะลูเซียสเนี่ยสามารถสแปมเกาะได้นะ และผมบอกเลยว่ามีทั้งลูเซียสกับโรวานเนี่ย มันจะทำให้ LUCCA ของเราเนี่ยยืนได้นานกว่าเดิมแบบโคตรๆแน่นอนนะ อ่ะก็เดี๋ยวผมใช้เป็น line up นี้แล้วกัน แน่นอนว่าตัวละคร damage นะครับ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องเทซี่เพื่อนๆ <laughs> เทซี่เนี่ยเป็น damage ที่ดีที่สุดนะตอนนี้แล้วนะ ส่วนอีกสล็อตที่เหลือผมใส่เอรอนไปแล้วกัน เอามารวบให้แบบเทซี่เนี่ยสามารถใช้ ulti แล้วก็โดนได้หลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Artifact ที่ใช้นะครับ ตรงนี้จริง ๆ ก็ไม่ซีเรียสอะไรนะ แต่ว่าถ้าเราเล่นทีมสแปมไม้ตายเนี่ย ผมว่าคาถาเรียกกระแสน้ำเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ อ่ะต่อมาเดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวลองดูนะครับนี่นะ LUCCA คือแท้งแบบคนเดียวเลยนะครับ เนี่ยยกลอยนะครับ stun เลือด LUCCA ไม่ลดเลยนะ เอาจริงตัวอื่นก็โหเทซี่ลดอยู่ แต่เราก็ไม่ค่อยห่วงอยู่แล้วเนี่ยเรามีทั้งรวบนะครับ สแปมเกาะสแปมโล่ได้ แล้วก็ลากศัตรูมารวมเสร็จปุ๊บกระแทก stun หมู่อีก โอ้โห ดูโคตร combo นะ นี่ครับ สแปมไปเลย skill นะครับ สบายมาก แต่เอาจริงผมเชื่อว่าด่าน AFK Stage อ่ะ คือเอาจริงนะ ต่อให้ไม่มี LUCCA เนี่ยเพื่อนๆมันก็ยังมีตัวละครอื่นที่สามารถแทนได้นะครับ แต่ว่าลูก้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกแทงที่ค่อนข้างดีนะ แล้วก็มันอาจจะเอามาใช้กับทีมแบบ เขาเรียกว่าอะไรศัตรูที่มีความสามารถเฉพาะทางได้นะครับสำหรับลูก้านะ ก็นี่เลยครับสำหรับแมตช์ลูก้านะจะเห็นได้ว่าลูก้าเนี่ยก็แทงไปเยอะสุดเลยนะครับ 11,353 ล้านนะแต่ก็อย่างที่บอกเลยครับ AFK Stage อะต่อให้ไม่มีลูก้าเนี่ยเราก็ยังสามารถดันด่านได้อยู่ดีนะ <laughs> มันมีตัวละครตัวอื่นที่สามารถแทนได้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ AFK Stage ผมมองว่าลูก้าเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าเป็นตัวที่โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะและสำหรับโหมดสู้กับคนนะครับส่วนตัวนะผมมองว่าลูก้าเป็นตัวละครที่เอามาเคาน์เตอร์เอรอนเพื่อนๆเพราะลูก้าไม่สามารถถูกทำให้เคลื่อนที่ได้โดย skill ของศัตรูนะครับนั่นหมายความว่าเราไม่ต้องห่วงเลยนะว่าลูก้าเนี่ยจะไม่สามารถแทงได้นะครับเพราะฉะนั้น line up ที่ผมใช้นะครับผมก็เลยตัดสินใจจะใช้เป็นตัวละคร support 2ตัวนะครับจะมีเป็นเดเมียนแล้วก็ฮวายอนนะส่วนอีกหนึ่งตัวเนี่ยก็จะเป็นเทซี่นะครับที่คอยเอามาปั่นบนศัตรูแนวหลังพร้อมกับถ้ามีจังหวะก็อาจจะเก็บศัตรูได้เลยนะครับและอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่า combo ได้ดีกับลูก้ามากๆก็จะเป็นสกาลิต้าครับเพราะสกาลิต้าเนี่ยสามารถคอยเสกเกาะพร้อมกับมอบพลังป้องกันให้นะทำให้ลูก้าเนี่ยสามารถยืนแท้งได้นานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับและตำแหน่งการยืนเนี่ยก็สำคัญนะเพื่อนๆเพราะลูก้าเขาจะสามารถเอาพลังโจมตีของตัวละครที่ยืนอยู่ด้านหลังมาเป็นโล่ของตัวเองเมื่อเริ่มต่อสู้ได้นะก็มาเดี๋ยวเรามาลองดูทีมนี้กันครับ นี่ครับเห็นปะตัวอื่นโดนรวบนะครับแต่ว่าลูก้าเนี่ยขึ้นไปแทงข้างหน้าแล้วเพื่อนๆเนี่ย คือเราไม่ต้องห่วงเลยนะว่าจะไม่มีตัวแทงนะครับจะโดนศัตรูโถมเข้ามานะ ใครที่กลัวโดนโถมเนี่ยบอกเลยว่าลูก้าเนี่ยคือคำตอบครับ โอเคก็ ยืนไหมครับยืนไปโดนรวบนะครับไม่เป็นไร โหแต่ว่าข้างหลังนี้เจ็บนะเนี่ยโอเคมาแล้ว ulti เทซี่นะครับ เรายืนถ่วงเวลานะครับน้องเทซี่พร้อมทำงาน โอเคเรียบร้อยนะครับยกแผงนะ นี่ครับจะประมาณนี้เลยนะมาลองดูผลสกอร์ครับก็สำหรับ damage ทีมเรานะครับโอ้โหเทซี่กว่าเรียบนะต้องบอกว่าสกาลิต้าเนี่ยยังไม่ได้โดดลงมาเพื่อนๆแล้วดูโล่ลูก้าเพื่อนๆโล่ลูก้านี่คือแบบเยอะโคตรนะ เดี๋ยวเราก็มาลองดูอีกสักไฟนะครับก็สำหรับรอบนี้เนี่ยผมเปลี่ยนตำแหน่งนิดนึงนะผมเอาเฮยอนนะครับหลบไปด้านซ้ายเลยนะ โอเคแล้วก็ลูก้านะครับเดเมียนเทซี่กับสกาลิต้านะครับพร้อมแล้วก็ไปเลยครับ แต่ฮอยอนผมโดนรวบไหมเนี่ย โอเคไม่โดนนะครับ ได้อยู่ นี่ครับไม่ต้องกลัวเลยนะว่าแนวหน้าเนี่ยเราจะไม่มีตัวชนเพื่อนๆโหแต่ว่าอันนี้คือ โดนลิลี่เมย์นะครับห้ามไม้ตายนะ อ๋อใช่แล้วก็อีกทีมหนึ่งที่เอาไว้แก้ทางได้เนี่ยก็คือทีมที่มีตัวลวงนะครับเพราะลูก้าเนี่ยสามารถลากกลับมาที่ตำแหน่งเดิมได้นะ โหแต่ว่าแทงไหวไหมเนี่ย ลูก้าผมจะขิดแล้วโอ้โหโล่ไม่ทันครับ ฮวายอนฮิวไม่ทันนะ โอเคแต่ว่าสกาลิต้าผมลงแล้ว ไหวไหมโอ้โหโดนขัดอีก ผมว่าตอนนี้น่าจะต้องพึ่งเทซี่แล้วล่ะ เทซี่ต้องทำอะไรหน่อยลูก เทซี่เก็บฮอยอน โอเคสกาลิต้าครับลงแล้ว ulti เทซี่โอ้โหโดนล็อก มาแล้ว โอเคน่าจะเรียบร้อย ได้ ulti คือจบ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยจากที่ลองอ่ะคือลูก้าเนี่ยมันแบบเป็นแทงที่แบบต้องบอกว่าไว้ใจได้อ่ะว่าเขาจะไปแทงให้เราแน่ๆอ่ะ <laughs> แล้วส่วนมากคือเวลาที่แบบแทงไปยืนใช่ป่ะมันก็จะไปยืนชนกันตรงกลางเพื่อนๆเราไม่ต้องกลัวเลยว่าแทงเราเนี่ยจะโดนแบบผลักไปอยู่กลางปลายกระดานซ้ายปลายกระดานขวาอะไรแบบนี้นะครับถ้ามีลูก้าเนี่ยตำแหน่งตรงกลางเนี่ยคือเขายืนให้เราแน่ๆนะก็ลองมาดูคะแนนแทงนะครับลูก้าก็ยังเยอะสุดอยู่ดีนะถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะตายไปก่อนหน้าโคตรนานนะเพื่อนๆดูดิต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาลองดู arena ของจริงดีกว่าเมื่อกี้เนี่ยมันเป็น arena event นะอันเนี้ยเป็น arena ของจริงเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยก็อยู่อันดับ top serv นะคนที่ผมตีเนี่ยก็อยู่ประมาณที่อันดับ4อันดับ5อะไรแถวๆนี้นะครับก็สำหรับ line up ที่ใช้นะครับผมจะมีใช้เป็นสกาลิต้ามีลูก้านะครับเดเมียนฮวายอนนะครับแล้วก็ลิลิเมส่วนของศัตรูเนี่ยจะมีเป็นฮวายอนนะครับสกาลิต้าเหมือนกันลิลิเมเดเมียนแต่ว่าของเขาเนี่ยใช้เป็นโทรานนะ ก็ลองดูครับนี่ครับลูก้าผมก็วิ่งขึ้นไปชนตรงกลางให้เลยเห็นปะ เนี่ยข้างหลังผมก็เหมือนแบบค่อนข้างฟรีอ่ะถ้าศัตรูเขาไม่ได้มี skill AOE หรืออะไรนะครับ แล้วตัวละคร support เราอ่ะ support ได้ดีพอเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า มันจะเป็นแบบ team fight ที่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วแบบ safe มากนะ เพราะปกติเกม AFK เนี่ยบอกเลยมันค่อนข้างตะลุมบอลเพื่อนๆแต่แบบเนี้ยมันเหมือนเป็นตัวแทงที่แบบไปยืนแทงให้ได้อ่ะ โอ้แต่เนี้ยเริ่มจะไม่ไหวแล้วครับอ่ะเรียบร้อยแล้ว ต้องบอกว่าเฮวีนผมเนี่ยมัน ulti ช้าไปหน่อยนะ ถ้า ulti ได้ไวกว่านี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ลูก้าเนี่ยไม่ตายเพื่อนๆ แต่ก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้ก็ถือว่าลูก้าเนี่ยถ่วงเวลานะครับให้สกาลิต้าของผมเนี่ยลงมาทำการกวาดล้างศัตรูได้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้อดีหลักๆก็นั่นแหละคือแทงที่ยืนแทงให้เราแน่ๆนะก็จากที่ผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดเด่นของลูก้านะแต่หลังจากที่ใช้จริงเนี่ยบอกเลยว่าอัตรา win rate ชนะผมเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับต้องบอกว่าผมเนี่ยก็พยายามหาทีมที่แบบเหมาะสมกับตัวเขาด้วยแหละ มันก็ยังไม่ค่อยเจอนะครับเพราะวันนี้เนี่ยมันเพิ่งผ่านมาแค่วันเดียวเท่านั้นนะซึ่งการที่ไม่ค่อยเจอเนี่ย มันก็เลยให้คำตอบผมได้แบบง่ายๆเลยเพื่อนๆว่าลูก้าตัวนี้มันก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งตัวที่มีความสามารถค่อนข้างเฉพาะทางนะครับไม่ใช่ตัวละครแนว meta ที่สามารถจัดลงง่ายเอาไปใช้ได้กับทุกทีมอย่างน้องลิลี่เมย์หรือว่าน้องเทซี่นะครับเพราะฉะนั้นก็สรุปอีกทีนึงนะครับสำหรับลูก้าตัวนี้ย้ำอีกครั้งสำหรับสาย value ข้ามได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเปิดนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบนะครับหรือมีวิธีเล่นลูก้าเจ๋งๆเนี่ยยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้นะอ่ะก็คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงๆแล้วครับก็ถ้าอนาคตมันมีอัปเดตแล้วลูก้ามันเก่งจนเป็น meta ขึ้นมายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปรีวิวให้กับเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะส่วนใครที่คันจริงๆก็ไปเปิดตู้น้องเทซี่ครับตอนนี้นะ <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับ
に癒されてく奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ。